ถ่ายหนังครับอาจารย์ ใช่ครับ
อะไรนี่ นี่คืออะไรอ่ะ ยุ่งยุ่ง โอ้ยยังเล่นสเก็ตเลยเนี่ย
อาจารย์ออกสักซีนไหมครับ
เอาไปนะเอาไปนะลงนี้เลยนะ
เอาพี่ครับ
อาจารย์วิ่งตรงไปถึงสี่แยกเลยนะเราเลี้ยวซ้าย
แล้วไปเอาเลยหมู
เดี๋ยวเราดู
มึงกับผมสองคนพี่ก็ทิ้งกันแล้วสวัสดีครับพี่ไปเอาดาราไม่มาเลย
พร้อมครับ3 2 1
โอเค ไปกี่โมงแล้วเนี่ย
โอเคครับ การหนังมาตู้เลย
เอาเลย เอาตัวต่อไป เฮ้ยมีรถอะไรกันเลย
ไม่ใช่ซาเล้งกัน
ไอ้เนี่ย
นี่คนวางกล้อง
สวัสดีครับถ่ายอะไรกันมาเนี่ย โอ้โหกองใหญ่เนี่ยไปมั่วกินกองเนี่ย
อาจารย์มีข้าวฟรีด้วย
ไปมั่วกินกองเลยแต่ก่อนจะไปต้องให้ตรวจ ATK ก่อน
เขาว่ากันว่า
ไม่กองไปนะ นี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
ให้กล้องนั่งแล้วก็มีรถมาเข็น
ไอ้กองแล้วก็เป็นคนลาก
อาหารกองถ่ายอร่อยที่สุดครับอาจารย์ครับ
ไหนดูดิอ่านน้อง เอาไปไหนเดี๋ยวนะดีนะ
กองถ่ายก็ทำตามมาตรการควบคุมนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักนะครับ
ดูตลาดอะไรเยอะขึ้นนะ เยอะนะ
มีเครื่องปั่นไฟด้วย
อ๋อมีที่บัตรไปด้วยเหรอไหนอะ
ซ้ายมืออาจารย์มีรถห้องน้ำด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็ต่อไปไม่ได้เนาะโอเคโอ้นี่ใครเคยไม่เคยมาดูกองถ่ายนะนี่พวกเราจับเองเหรอเนี่ยอันนี้หายกองถ่ายเนี่ย
กองถ่ายกัน
ครับโอ้โหส่วนสายกองถ่ายมาถ่าย
นี่
โอ้มีข้าวออกไป
ข้าวห่อไก่แกงกะหรี่ไก่ทอดคุณผู้ชม หิวหิวยามเช้า
ขอบคุณนะครับโอ้ข้าวไข่เจียวด้วย
ข้าวไข่เจียวกุ้งพริกเกลือ
เฮ้ยผมแพ้กุ้งผมกินไม่ได้มีปลาท่องโกด้วย เราถ่ายก็ดีเนี่ยถึงกี่โมงแล้ววันนี้ อ๋อดีแล้วอย่าลืมไปดูหนังกลางแปลงนะวันนี้ลายคนเมือง
ไม่ เขาไม่น่าเสร็จทันแน่ๆครับ